ซอยหยวกกล้วยสิเกลือไก่อีกก่อนพี่น้องเอ้ย พอได้เหมือดห้ำ ยกสมัยแพงพี่น้องมีหยังก็แพง มีหยังก็แพง บ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย ต้องเฮ็ดแบบนี้ ไก่ก็มักกินอยู่เดะพี่น้องเอ้ย ก้อยห้ำเลยโอ้ยญาดกันกินแซวๆ จากนั้นก็มาฝักพี่น้อง ฝักมุนๆ เดี๋ยวไปก้อยใส่ห้ำ มื้อนี้สิเอาอาหารพิเศษใส่เด้อพี่น้องเด้อ อาหารพิเศษใส่ เอาตัวนี้ใส่แล้วไก่จะบ่ตายพี่น้อง ไก่แม่อาจบ่เคยตายจักเทื่อพี่น้อง บ่เคยตายภาค เลี้ยงเท่าใดยังเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ฝากต่อไปให้มันหมุน หลังจากฝักหมุนแล้วก็เอาห้ำใส่พี่น้อง หลังจากใส่ห้ำแล้วข้อยสิมาใส่จุลินทรีย์พี่น้อง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่พี่น้อง ให้ไก่กินบ่มีตายเลยไก่บ่มีตายภาคเนาะ สุขภาพแข็งแรงพี่น้อง ใส่ผักก็ผักสวย ใส่ไก่ก็ไก่งามพี่น้องเอ้ย กะว่าประมาณหลายเติบเนาะ จอก จอกน้อยหนึ่งพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เอาใส่ข้อยก็เอาน้ำมาใส่บาดนี้ ข้อยก็คนเข้ากันบัดนี้ คนห้ำกับหยวกกล้วยกับน้ำหมักจุลินทรีย์ให้มันเข้ากันพี่น้อง เข้ากันเรียบร้อยแล้วข้อยก็ไปเกลือไก่บัดนี้พี่น้องไป ไปเกลือนำกัน แล่นก่อนเลยไก่เอ้ย แล่นก่อนเลย เกลือที่เก่าเวลาเดิมเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว อ้าว กิน อืม อืม ไก่จะได้ใหญ่ไวอีก ปลอดโรคปลอดพยาธิอีกพี่น้องเอ้ย กินน้ำหมัก อืม เกลือไก่ยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย ขอบใจเด้อพี่น้องที่เข้าชมขอบใจหลายๆ ตามกับช้าก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อระยะนี้ก็ยุ่งยากเล็กๆน้อย ขอบใจหลายๆพี่น้องที่เข้าชมขอบคุณมากมาย